ช่องศิลป์เกษตรสวัสดีครับ มาดู ฮอลแลนด์นะครับชวนชมฮอลแลนด์ต้นนี้ ดอกออกงามมากเลยนะครับพี่น้อง <coughs> เนี่ย ช่อดอก นะช่อดอกมาตลอดเลยนะครับช่อดอกออกมาแทนกันตลอดเลยต้นนี้นะครับสังเกตมา สังเกตมานานมาก ต้นนี้จะเป็นดอกตลอดทั้งปีเลยนะครับ แต่ ไม่เคยติดฝักเลยนะครับถ้าติดฝักนะผมว่าจะ เอาเมล็ดมาเพาะพันธุ์ สวยนะครับตัวนี้ฟอร์มฟอร์มเขาดีมากเลย นี่ก็จะมีรอยตัดนะครับ ฟอร์มฟอร์มเขาสวยนะครับจะติดฝัก ถ้าติดฝักจะเอา มาเพาะเมล็ด เนี่ยนะฮะดูครับ จะติดฝักตลอดเลย สวยครับตัวนี้สวยจริงๆ ดอกชั้นเดียวนะครับ ฮอลแลนด์นะครับนี่ดอก ชั้นจริงดอกออกตลอดทุกช่อเลย เนี่ยช่อนี้ก็เริ่มมา ช่อนี้ก็เริ่มมานะฮะเนี่ยช่อนี้ก็ เนี่ยดอกเริ่มมาตลอด ต้นนี้จะเป็นดอกตลอดเลยนะครับจะมีดอกให้เห็นตลอดทั้งปีเลย ก็เลย ถ่ายให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะครับ เคยทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะต้นนี้นะครับ ดอกชั้นเดียวแต่ดอกดอกมีตลอดนะครับ และดอกสีสวยด้วย นะครับ สวยมากครับต้นนี้สวยมากจริงๆ <coughs> สวย ดอกชั้นเดียวแต่ดอกสวยนะเดี๋ยวจะลองเขี่ยฝักดูก่อน ถ้าถ้าเขี่ยฝักติดจะลองเพาะเมล็ดดูนะครับจะจะได้ดู จะลองผสมดูนะครับถ้ามีต้นอื่นที่ดอกสวยๆจะมาผสมดู นะครับ ดูโคน เดี๋ยวต้องหาดิน มาเปลี่ยนให้พระอาจารย์แล้วนะครับเพราะว่าดินยังเป็นดิน เดิมๆอยู่นะครับ ถ้าเปลี่ยนดินดีๆต้นนี้น่าจะ น่าจะงามนะครับน่าจะงาม นี่โอ้โหสวยนะครับดอกสวยจริงๆนะ โอเคครับให้ชมความสวยงามของ ชวนชมฮอลแลนด์ นะครับ ที่ดอกสวยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ช่องศิลป์เกษตรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องศิลป์เกษตรหน่อยนะครับสวัสดีครับ